ถ้าสมมุติคนร้ายที่ฆ่าคนมาหลุดพ้นคดีแล้วหนีมาบวชบาปจะลดลงไหม คำถามนี้ดีมากๆเลยนะจะเป็นยังไงลองไปฟังกันดูนะ คุณโยมบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนะทุกๆครั้งที่เราทำกรรมอย่างเช่นผู้ถามบอกว่าไปฆ่าคนมาเนี่ยบาปเกิดขึ้นทันทีที่ฆ่านะและยิ่งไปฆ่าคนเนี่ยโอ้บาปหนักกว่าฆ่าสัตว์เดรัจฉานอีกนะเพราะว่ากว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายร่างกายนี้เนี่ยเอื้อต่อการสร้างบุญกุศลมากๆและเรายิ่งไปฆ่าคนมีศีลมีธรรมหรือไปทำร้ายเบียดเบียนคนที่เขาสร้างประโยชน์ไว้กับสังคมมากๆเนี่ยบาปเต็มๆเลยนะโดนทั้งกฎหมายและกฎแห่งกรรมเนี่ยแม้จะหนีไปบวชแต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจบวชจริงๆเนี่ยคิดแค่ว่าบวชบวชไปเพื่อแก้กรรมรอวันสึกอย่างนี้นี่นะไม่ได้ช่วยอะไร แต่ถ้าตั้งใจจริงๆสำนึกผิดจริงๆเนี่ยบุญจากการบวชในครั้งนั้นก็พอจะไปชะลอการส่งผลของกรรมได้บ้างจากหนักเป็นเบางี้นะแต่ว่ากรรมจากการฆ่าคนเนี่ยมันก็หนักจริงๆนะยังไงก็ต้องได้รับผลไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่าพลาดไปทำกันนะ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะเจริญพร ถ้าเรารู้สึกว่าเหมือนทำผิดมาเยอะแต่อยากล้างสิ่งที่ทำไม่ดีออกไปพอจะมีวิธีไหม คำถามนี้ดีมากๆเลยนะไหนใครเคยทำไม่ดีไปบ้างตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะคุณโยมทุกสิ่งที่ทำเป็นกรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะแต่เราสามารถทำให้ผลของกรรมเนี่ยอ่อนกำลังลงได้นะจากหนักเป็นเบาจากเบาก็หายจนสุดท้ายก็ไม่มีกำลังส่งผลในชีวิตของเราแล้วต้องทำยังไงล่ะเริ่มต้นตัวเองใหม่ทำบุญให้เต็มที่ทุกๆบุญที่มีโอกาสนะให้กำลังบุญที่เราได้ทำไปเนี่ยมาสู้กับกำลังบาปที่เราเคยทำผิดพลาดจะในอดีตหรือปัจจุบันนี้นะถ้ากำลังบุญมากพอก็จะทำให้วิบากกรรมบาปอกุศลทั้งหลายนี่นะไม่ได้ช่องมาส่งผลในชีวิตของเราเรื่องร้อนๆเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีทั้งหลายก็จะไม่มีโอกาสส่งผลในชีวิตของเรานะลองไปปรับใช้กันดูขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะเจริญพรสามประโยคที่เราไม่ควรพูดให้คนที่เรารักได้ยินเนี่ยคืออะไรก่อนไปฟังอย่าลืมพาคนที่เรารักให้มาฟังคลิปนี้กันด้วยนะ หนึ่ง อย่ามายุ่ง แน่นอนว่าทุกคนต้องการพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัวทั้งนั้นนะแต่เราก็ไม่ควรพูดคำนี้ออกมาให้คนที่เขาเป็นห่วงเราเนี่ยได้ยินนะเลือกที่จะถนอมน้ำใจกันดีกว่าเนาะ สอง ห่างกันสักพักนะหลายคู่เลือกที่จะห่างกันไปไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ยการจะกลับมารักกลับมารู้สึกดีเหมือนเดิมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะและสามเรื่องมากจริงๆเลยเวลาที่เราทำอะไรให้เขาไปเนี่ยจนเรารู้สึกมันมากเกินไปถ้ามันไม่ได้หนักอะไรจริงๆนะอย่าเผลอบ่นหรือพูดคำนี้ออกมาให้เขาได้ยินนะฝากไว้นะจะพูดหรือทำอะไรเนี่ยให้นึกถึงช่วงแรกๆที่รักกันให้มากๆนะลองไปปรับใช้กันดูเจริญพร การที่เราทำอาชีพเพื่อสังคมอย่างเช่นกู้ภัยอาสาสมัครจะได้บุญไหมครับและบุญจะมากพอสำหรับการใช้ชีวิตไหมครับ คำถามนี้น่าสนใจมากเลยนะ จะได้บุญไหมลองไปฟังกันดูนะ คุณโยม อาชีพที่ทำเพื่อสังคม เช่นกู้ภัย อาสาสมัคร เหล่านี้เป็นการช่วยเหลือคนที่เขากำลังได้รับความเดือดร้อนเนี่ย ได้บุญนะ เป็นการสงเคราะห์โลกช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สละทั้งเวลาความสะดวกสบาย เสี่ยงอันตรายมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย บุญจากการช่วยเหลือผู้อื่นนี่แหละ ก็จะทำให้เราเป็นที่รักและมีคนคอยช่วยเหลือ support เราอยู่เรื่อยๆนะ แต่ถ้าถามว่าบุญตรงนี้มากพอไหม ยังไม่พอนะ ให้เราหาเวลาและโอกาสเนี่ยไปประกอบเหตุสร้างบุญอย่างอื่นด้วย เช่น เข้าวัดทำบุญ ถวายสังฆทานภัตตาหารแด่พระภิกษุผู้ทรงศีล หรือหาเวลารักษาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรม บุญตรงนี้ทำทุกวันทุกวันก็จะนำความสุข ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ พอเราได้ประกอบเหตุสร้างบุญไว้ดีแล้ว ลองไปปรับใช้กันดูนะ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะ เจริญพร ขอสอบถามหน่อยครับ ถ้าเราขับรถแล้วมีสัตว์วิ่งมาตัดหน้ารถ แล้วเราชนสัตว์ตาย เราจะบาปมากไหมครับ สำหรับใครที่ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะ คุณโยม ก่อนอื่นเนี่ยอย่าคิดมากนะ ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายเขา หรือเราไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาตายเนี่ย ขับขับรถไปอยู่ๆวิ่งมาตัดหน้ารถเรา หลบไม่ทันชนเข้าไปเนี่ย แบบนี้ก็มีส่วนของบาปนะ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้ตั้งใจนี่แหละ กรรมเลยเบาบาง ไม่ได้หนักอะไรนะ บาปที่เกิดขึ้นก็คือความไม่สบายใจ ความเศร้าหมองใจที่เราไปทำให้ชีวิตเขาเนี่ยตกล่วงไปหรือตายนี่นะ ถ้าเราไม่อยากให้บาปส่วนนี้ตามมาส่งผลทัน ทำยังไงอ่ะ หนึ่งสิ่งที่เราทำได้ อดีตที่ผิดพลาดลืมไปให้หมดนะ แล้วก็อุทิศบุญให้เขาไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความไม่ประมาท เราจะได้ไม่พลาดไปทำร้ายเบียดเบียนชีวิตใครอีกนะ ลองไปปรับใช้กันดู ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะ เจริญพร ถ้าเราโมโหใส่คนในครอบครัวตามอารมณ์ บาปไหมคะ ก่อนไปฟังอย่าลืมแท็กคนที่เรารักและหวังดีให้มาฟังคลิปนี้กันด้วยนะ คุณโยม อารมณ์โกรธไม่พอใจหงุดหงิด เหล่านี้เนี่ยเป็นกิเลสประเภทโทสะที่เกิดขึ้นในใจนะ และยิ่งถ้าเราพูดหรือทำอะไรไปโดยที่ไม่มีสติเนี่ย ก็จะสร้างบาปได้ง่ายๆเลยล่ะ เช่น คนในครอบครัวเผลอทำอะไรให้เรารู้สึกไม่พอใจ เราก็พูดจาไม่ดีใส่เข้าไป แบบนี้บาปนะ แต่ก็ไม่ได้บาปมากอะไร เพราะว่าเจตนาเราก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่าเรานี่แหละที่จะไม่สบายใจที่พูดหรือทำอะไรโดยไม่ทันได้คิด ไม่ทันได้ทบทวนให้ดี และจะเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่สบายใจเวลาอยู่ร่วมกันนะ ฝากไว้นะ คิดให้ดีก่อนจะพูดหรือทำอะไร ยิ่งกับคนในครอบครัวเนี่ย ยิ่งต้องถนอมน้ำใจกันให้ดีๆนะ ลองไปปรับใช้กันดู ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะ เจริญพร การวิสามัญของทหารตำรวจจะบาปไหมครับ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะ คุณโยมในทางพระพุทธศาสนาถ้าว่ากันด้วยหลักกฎแห่งกรรมเนี่ยจัดเป็นการทำปาณาติบาตคือผิดศีลข้อที่หนึ่งนะก็คือการฆ่าการเบียดเบียนการทำร้ายชีวิตผู้อื่นบาปนะแต่จะบาปมากบาปน้อยเนี่ยก็อยู่ที่เจตนาความตั้งใจของเรานั่นแหละบางทีด้วยสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องป้องกันตัวเองหรือป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ยเลยเลือกใช้วิธีการวิสามัญถ้าไม่ได้มีความตั้งใจหรือมีความยินดีในการฆ่านั้นจริงๆเนี่ยบาปนั้นก็ลดหลั่นลงมานะ แต่คนที่ได้ลงมือกระทำจำเป็นอย่างยิ่งเลยถ้ามันเป็นความจำเป็นทางอาชีพที่เราต้องทำทำไปแล้วก็จบกันไปอุทิศบุญให้ถึงแก่บุคคลที่เราได้ไปทำร้ายเบียดเบียนชีวิตเขาให้เขาอโหสิกรรมแก่เราจะได้ไม่เป็นเวรเป็นภัยต่อกันนะและก็ทำบุญทุกบุญให้เต็มที่เพื่อให้บุญนี่แหละไปตัดรอนวิบากกรรมให้บาปอกุศลเนี่ยไม่ได้ช่องมาเล่นงานเราในปัจจุบันนั่นเองนะลองไปปรับใช้กันดูขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะเจริญพร บาปเป็นยังไงครับมีจริงไหมทำดีไม่เห็นได้อะไรเลยเริ่มไม่เชื่อแล้วครับ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะ คุณโยมบาปคือความเศร้าหมองไม่ผ่องใสเป็นกระแสด้านลบนะเป็นกระแสที่ไม่บริสุทธิ์ทุกๆครั้งที่เราทำความชั่วเนี่ยไม่ว่าจะไปทำร้ายเบียดเบียนคนอื่นไปลักขโมยของคนอื่นหรือไปพูดจาโกหกยุยงให้เขาแตกกันเนี่ยนี้เป็นบาปที่ทำไปแล้วเนี่ยความทุกข์เกิดขึ้นทันทีความไม่สบายใจเกิดขึ้นทันทีเพราะกระแสบาปทำงานนั่นเองนะแต่ที่เรามองเห็นคนอื่นว่าเออทำความชั่วแล้วทำไมยังได้ดีอยู่เนี่ยนั่นเป็นแค่เปลือกนอกนะแต่จริงๆภายในเนี่ยกระแสบาปเผารนใจเขาอยู่ตลอดเวลาเป็นสุขอมทุกข์นะเพราะฉะนั้นให้เรามองให้ยาวๆอย่ามองแค่ในชาตินี้และยิ่งทำกรรมชั่วมากเข้ามากเข้าเนี่ยต้องไปใช้กรรมถ้ากรรมไม่หนักก็กลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ถ้ากรรมหนักหน่อยนี่นะต้องไปใช้กรรมในอบายตกนรกยาวนานกว่าจะได้กลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่เนี่ยไม่คุ้มกันนะตรงกันข้ามที่ยังทำดีและยังไม่ได้ดีเนี่ยก็เพราะว่ายังไม่ถึงดีทำให้เต็มที่ให้มากขึ้นเข้มข้นขึ้นโดยไม่หวังผลอะไรสิ่งแรกที่เราจะได้เนี่ยก็คือความสบายใจความสุขใจนี่แหละคือการส่งผลของบุญในเบื้องต้นนะทำดีให้ยิ่งขึ้นไปนะลองไปปรับใช้กันดูขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะเจริญพร ซื้อเครื่องดักยุงมาไว้ยุงตายทุกวันเลยบาปมากไหมคะ ก่อนไปฟังใครคิดว่าบาปหรือไม่บาปยังไงแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะ คุณโยม การฆ่าทุกชนิดที่ทำให้ชีวิตตกล่วงไปเนี่ย หรือที่เรียกว่าตายเนี่ยนะ เป็นบาปเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าผลของกรรมจากการฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ย อาจจะไม่มากเหมือนกับการฆ่าคน ฆ่าสัตว์ใหญ่ หรือฆ่าสัตว์มีคุณเป็นต้นนะ อยากให้มองอย่างนี้นะว่า แทนที่เราจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ไม่ว่าจะซื้อเครื่องดักยุง ฉีดยาฆ่ายุงอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งต้องแก้ไปตลอดทั้งชีวิต แล้วติดวิบากกรรมจากการฆ่าทุกวันทุกวันเนี่ย ไม่คุ้มกันนะ ให้เราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เช่น กลับมาสำรวจบ้านเรา พอจะติดมุ้งลวดดักยุงได้ไหม หรือนะตอนเดินเข้าเดินออกประตูเนี่ยปิดมิดชิดหรือเปล่า ตกเย็นมาเนี่ยช่วยกันปิดหน้าต่างปิดประตูหรือเปล่า เพื่อป้องกันยุงด้วย และก็ป้องกันวิบากกรรมจากการฆ่าด้วยนะ หรือถ้ายุงไม่ได้มากอะไรเนี่ย ซื้อไม้ดักยุงที่มันเป็นถุงตะข่ายเนาะ จับแล้วก็เอาไปปล่อยนะ ป้องกันเราจากการฆ่าสัตว์ได้เหมือนกันนะ แม้จะไม่ใช่กรรมหนักกรรมมากอะไรเนี่ย แต่ถ้าทำทุกวันเป็นอาจินกรรมอย่างสม่ำเสมอเนี่ย กรรมตรงนี้จะนำพาให้เราเนี่ยเจ็บป่วยไข้ได้ง่าย แล้วก็จะมีโรคภัยมาเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตนั่นเองนะ ไม่คุ้มกัน ลองไปปรับใช้กันดูนะ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะ เจริญพร